ก็ perk จะมีสาม perk นะครับเหมือนเดิมก็คือจะมีขีดจำกัดทางพันธุกรรมบังคับลังเลแล้วก็การเรียนรู้ของเครื่องจักรนะครับเอ่อ perk นี้ก็เกิดถ้าเกิด heal เสร็จจะติดสถานะหมดกำลังสามสิบสองวิน่าไม่จำเป็นต้องมีเสียงหัวใจนะครับ น่าจะนะแล้วก็อย่ากัดสายเนี่ยนะลูกเอ่อ <laughs> อันนี้คือถ้าเกิดตี sur แล้วตรงที่ล้มอะครับใครที่อยู่ในระยะสิบหกเมตรจะติดสถานะถูกกีดขวางสิบวิลดความเร็วการเคลื่อนที่ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอารมณ์แบบว่าเป็น perk snowball ไล่แบบตีล้มอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าต้องอยู่ในระยะสิบหกเมตรนะครับเออจะวิ่งช้าลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือวิ่งช้าลงมากๆสิบวิก็คือน่าจะล้มชัวร์ๆถ้าเกิดโดน perk นี้นะครับแต่ว่า cooldown สี่สิบวินะครับโอเคแล้วก็ perk ที่สามการเรียนรู้ของเครื่องจักรนะครับ perk นี้คือถ้าเกิดกระทืบเครื่องแล้วเครื่องนั้นจะเครื่องนั้นจะ mark สีเหลืองไว้ครับไฮไลท์สีเหลืองไว้ถ้าเกิดปั่น ถ้าเกิดปั่นไฟเสร็จปั่นไฟเครื่องนั้นเสร็จนะครับเราจะได้สถานะเร่งรีบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือวิ่งไวขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับตรวจไม่พบนะครับนานสามสิบวินาทีก็คือจะ ไม่มีไฟแดงแล้วก็ไม่มีเสียงหัวใจอะไรประมาณเนี้ยนะครับประมาณสามสิบวิถ้าเกิดเครื่องนั้นปั่นเสร็จนะประมาณนี้นะครับสำหรับสามตัวตัว perk มัน ส่วน ตัว skill มันเนี่ยค่อนข้างจะต้องอธิบายประมาณหนึ่งเดี๋ยวจะอธิบายตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวอาจจะอธิบายเพิ่มในเกมด้วยก็คือตัวมันสามารถยิงกล้องผมเรียกเรียกว่ากล้องนะครับมันคือ biopod ยิงกล้องกล้องมันจะสามารถไปเกาะตามที่ต่างๆใน map ได้นะครับแล้วเราก็สามารถใช้ตัวกล้องเนี้ยเพื่อยิงตัวเอ่อมันเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ slipstream นะครับมันจะเป็นก้อนกลมๆไปเกาะ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะครับคั่นรายการจัดการแมวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคผมกลับมาแล้ว มีคน <laughs> โอเคแล้วก็เออ ถึงไหนแล้ววะ <laughs> เออก็มันจะยิงไอตัวกล้องเนี่ยผมจะเรียกว่ากล้องแล้วกันจะได้ไม่จะได้เป็นเข้าใจกันนะครับยิงกล้องไปเกาะตามจุดต่างๆในแมปได้ตามกำแพงตามต้นไม้ตามอะไรพวกเนี้ยเพื่อที่จะสามารถบังคับกล้องตัวนั้นเพื่อยิง slipstream นะครับเป็นพลังของมันนะเพื่อไปเกาะที่ตัว sur นะครับหลังจากที่ sur โดน slipstream แล้วเนี่ย นะครับเราจะสามารถ warp ไปที่หลัง sur ได้เลยนะครับโดยจะ warp จากกดคลิกขวาด้วยตัวเราเองหรือว่าจะ warp จากกล้องก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดกดคลิกขวาจากตัวเองจะ warp ได้เร็วกว่าแต่ว่าเราเขาต้องอยู่ในระยะมองเห็นของเรานะ อ่าแล้วก็ถ้าเกิด sur เขา sur คนที่ติด slipstream เนี่ยไปอยู่ใกล้ๆ sur คนอื่นเนี่ยมันจะแบบเหมือนแพร่เชื้อใส่กันได้ด้วยนะครับอารมณ์เหมือนอีกาที่ใส่ add-on ม่วงอะไรประมาณนั้น นะครับผมโอเคแล้วก็หลังจากนั้นถ้าเกิดเรา warp ไปเนี่ยครับจะติดสถานะพิเศษก็คือสถานะโหมด overclock นะครับตอนที่เราติดโหมด overclock อยู่เนี่ยเอ้ยอย่ากัดตีนตอนที่เราติดโหมด overclock อยู่เนี่ยเออ เราจะ หลังก็คือ warp ไปจะติดโหมด overclock ถูกไหมจะกระทืบไม้ไวนะครับ กระทืบเครื่องไวนะครับแล้วก็ข้ามหน้าต่างไวนะครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช่ทีเด็ดทีเด็ดจริงๆของมันก็คือถ้าเกิดเราติดอยู่ในโหมด overclock เนี่ยแล้วเราแล้วเซอร์กดพับไม้หรือ stun ไม้ใส่เราเนี่ย ไม้แม่งแตกเลย นะครับผม <laughs> ไม้แตกไม้แตกในที่นี้คือเราไม่ติด stun เลยนะยิ่งกว่าการ stun อีกนะ เข้าใจไหมเราสามารถกดตีได้เลย เออเข้าใจไหมมันไม่มี stun เลยนะครับ จะไม่มีการ stun อะไรเราเลยนะครับ เออ <laughs> นะแต่ว่าหลังจากที่เราโดนเซอร์ stun ไม้ใส่ในโหมด overclock เนี่ยเราจะติด slow นะครับก็คือจะเดินช้านะครับแต่กดตีได้นะเดินได้แต่ว่าจะเดินช้ามากๆประมาณระยะเวลาหนึ่งนะครับเออก็คือถ้าเกิดไม้แตกแล้วเราอยู่ใกล้เซอร์เนี่ยก็คือกดตีต่อได้เลยนะครับไม่มีไม่มีการ stun ใดๆทั้งสิ้นถ้าอยู่ในโหมด overclock นะ โอเค ความสามารถมัน จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ เซอร์สามารถแก้ด้วยแก้ไอตัวที่เกาะหลังเซอร์หรือว่าแก้ไอตัวกล้องที่ทำงานอยู่ครับด้วยการไปหากล่อง อี เอ็ม พี ใน map นะครับมันจะเป็นปืน อี เอ็ม พี เอาไว้ใช้ cancel ตัว ใช้แกะไอตัวที่หลังของเซอร์ได้หรือว่าสามารถทำให้กล้องที่เราติดตามติดตามมุมต่างๆใน map เนี่ยหยุดทำงานนะครับเออแต่ว่าเซอร์ต้องไปเปิดเหมือนเราเปิดหีบหาของเวสเกอร์ของเนเมซิสประมาณนี้ นี่จะประมาณนี่น่าจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว ตัวนี้แล้วนะครับที่ผมเข้าใจณตอนนี้นะประมาณ แปดสิบ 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 เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวดูในเกมว่าเป็นยังไง โซนได้ไล่ดุนะตัวใหม่ เออแต่โซนอาจจะโดนแก้ทางได้ โอ้โหไม่ได้ด่านใหม่ เสียดายว่ะ นี่ครับเราจะสามารถยิง skill ออกไปได้แบบนี้
Terrible construction.
ไม่ไหนหมดวะ มั่นใจเหรอ แล้วเราก็จะยิงพอเราเกาะปุ๊บเราก็จะ warp ได้เลยครับ แล้วพอ warp มาอย่างเงี้ยถ้าเราโดนไม้อะไม้ก็จะแตกเลยอย่างนี้เลยนะครับผม
Perfect destruction.
เข้าใจ แล้วเราก็ warp ต่อได้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับผมงงไหมคือ เราจะ <laughs> โอเคตัวมันค่อนข้างโหดอยู่แหละนะครับไล่อะโหดมาก
Prepare for, for transcendence.
อืม ปุ๊บเราก็ส่องครับ โอเคตอนนั้นมีคนแต่ว่าเราโดนตัวโดนเราโดน อี เอ็ม พี อยู่นะครับคือตัวเราต้องยิงจากกล้องก่อนนะครับแล้วเราถึงจะ warp ใส่อัดได้คือเราจะ warp จากกล้องก็ได้หรือว่าเราจะ warp จากตัวเราเองเลยก็ได้นะครับ เออ เอา ไอ้เหี้ยมันไปล็อกอันนู้นสัตว์เอ้ย หนึ่งทีก่อนละกัน อ๋อถ้าเกิดอยู่ใกล้เสามันจะล็อกนาน โอเคโอเคผม get ละ warp เห็นปะ warp มาได้เลยเห็นปะครับถ้าเกิดเขาโดนไอ้นี่เกาะอยู่จะ warp จากกล้องก็ได้หรือว่า warp จาก เนี่ยถ้าเกิดเขาติดอันนี้อยู่ด้วยเนี่ยจะจุกยากมากนะครับ ผมบอกเลยอ้าว เพราะว่าเราสามารถ warp อัดตัวเขาระหว่างที่เรา warp อัดตัวเขาเนี่ยเอ้ยหลังจากที่เรา warp อัดตัวเขาเนี่ยปุ๊บเราจะกระทืบไม้ไวเราจะกระทืบเครื่องไวเราจะข้ามหน้าต่างไวแล้วเราจะโดนไม้ละไม้แตกเลยด้วยครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมี perk
To be made perfect.
เฮ้ย ไหนวะ มันแอบ แล้ววาบแล้วพี่วาบยับไม่สนลูกใครหรอกจำไว้ละไม้แตกนะจ๊ะ ละไม้อืมไม้แตกนะจ๊ะแต่ว่าหลังจากที่เราไม้แตกเนี่ยครับ อ่าเราจะโดน slow นะ
Such a lower form of existence.
เราจะวิ่งหนืดเห็นปะมันจะขึ้นสถานะกีดขวางเหมือนที่เซอร์โดนนะครับ เวลาเซอร์โดนจากตัวตลกหรืออะไรพวกเนี้ย เออ
You will fit my design.
น่าจะอยู่บ้านปาร์ตี้ โอเคไม่มี งง งงอะเด อย่างงี้ก็งงอะดิ อย่างงี้ก็งงอะดิน้อง
Run, little worm.
โซนครับโซนโหดไล่โหด โดนลงไปแล้วไอเอส อืมมันพังก่อนด้วยมันรู้เยอะ ไอ้พวกนี้มันรู้เยอะมันรู้เยอะ ส่วน perk ที่ผมใส่มาจะมีกระทืบเครื่องนะถ้าเกิดเครื่องนั้นปั่นเสร็จก็จะวิ่งไวกับตรวจไม่พบนะครับอีก perk นึงถ้าเกิดฮิวเสร็จจะติดหมดกำลังนะครับอีก perk นึงเป็น perk ไล่เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีแล้วกันตัว perk นะครับ ไล่ก็โหดครับโซนก็โหดนะตัวเนี้ยผมบอกเลย ปล่อยตายไปเลยครับผมแค่นั้น อ่ายังไม่รู้เรื่อง ยังไม่รู้เรื่องยังไม่ ยังไม่อุ๊ยไม้แตกนะ อืมบอกแล้วว่าไม้แตก เราวาร์ปต่อเลย ไม้แตกนะ เออแล้วบอกแล้วว่าไม้แตกแค่นั้น ไปบ้านฟ้าหรือเปล่า รู้จักเทพเจ้า ซี ซี ที วี ไหมน้อง รู้จัก <laughs> รู้จักเทพเจ้า ซี ซี ที วี ไหมน้อง พี่เห็น พี่รู้พี่เห็นทุกอย่าง เอ้ามันปั่นเหรอผมนึกว่าไม่ได้ปั่นนะนะเครื่องนั้น อ๋อไหนวะ วาบวาบ อืมแล้วน้องโดนเกาะอยู่อย่างนั้นน้องจะจุกยังไงคือถ้าเกิดตัวไอ้นี่เกาะอยู่จุกไม่ได้แน่นอนครับลาพี่วาบลาไม้แตกนะ นี่ไงล่ะพี่บอกน้องแล้ว พี่บอกน้องแล้วใช่ไหม พี่บอกน้องแล้วใช่ไหม หือพี่บอกน้องแล้วใช่ไหมหืมหืมหืม วาบอ้าว อะไรอ่ะ จะเป็นพระเอกเหรอ ตัวนี้วาบไม่ได้ครับต้องยิงก่อน วาบวาบ วาบ อืมวาบ วาบ
Material
วา
secure.
บ พี่วาบใส่แหละเนาะ เฮ้ยเอ้ยมันจัดผมบอกเลยเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่มันแน่นอนผมบอกให้ตัวนี้ เอาออกเองได้ครับพี่เอสแต่ว่าจะต้องไปหาเหมือนเนเมซิสเหมือนเวสเกอร์พวกนี้เลยเนี่ยมันจะเป็นกรอบแบบนี้ เออเปิดแล้วก็สามารถแกะเอาออกได้แต่ว่าเอาออกเองไม่ได้ เออ
Weak and inferior.
นิดเดียว คุมกำเนิด เราคุมกำเนิดมัน อ๋อเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดเครื่องนี้ปั่นเสร็จเราจะวิ่งไวครับแล้วก็จะตรวจไม่พบ อ๋อเฉพาะเฉพาะเครื่องล่าสุดอ๋อเปลี่ยนเครื่องได้ด้วย โอเคโอเค get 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 มันไปคิวกันตรงบ้านใต้ดินเหรอ แต่กล้องได้กี่อันเจ็ดครับถ้าไม่มี add-on นะ น่าจะเจ็ดครับใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สองสี่หกแปด แปดป่ะแปด แล้วพี่วาบแล้วไม้แตกนะไม้แตกนะ เนี่ย อันนี้ที่ที่มันถืออยู่อะ ที่เขาถืออยู่คือแล้วพี่วาบ โอ้ถ้าเป็น add-on แดงนี่ล้มเลยนะเนี่ย add-on แดงที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์อะเปอร์เซ็นต์วิ่งไวอะ ผมว่าโหด ถ้าไล่อ่ะจุกลำบากมากครับมันต้องเปไม้เลยอ่ะแต่ถึงเปไม้อ่ะคือเข้าใจอย่างนี้ก่อนคือเวลาเรา warp อ่ะ คือเวลาเรา warp อ่ะทุกคนเออเนี่ยป่ะอันนี้คือเราเราโดนปืน อี เอ็ม พี ของเซอร์นะมันจะใช้ไม่ได้คือเวลาเรา warp ไปอ่ะเราจะข้ามหน้าต่างไวกระทืบไม้ไวแล้วก็กระทืบเครื่องไวทำทุกอย่างไวหมดเลยแล้วก็โดนไม้แล้วไม้แตกด้วยคือจุกลำบากมากอาจจะต้องเล่นหน้าต่างอย่างเดียวเท่านั้น วาบ ไม้แตกนะ ไม่คือพับก็แตกไม่พับ ไม่พับก็โดนยัดไม้อ่ะเออ ลาวาไม้แตกอีกแล้วโอ้ถ้าวาร์ปผ่านก็คือไม้แตกครับ ไม้แตกนะโอ้ยไม่นี้ไม่แตกต้องวาร์ปก่อน
Recalibrating.
วาร์ปอืมจุกยังไงบอกก่อ น
It will be fast, possibly painless. Die, fast, please.
<laughs>
It is over.
ใช่ใช่ตัวนี้ไม่ต้องใส่ add-on ดีๆก็เก่งครับใส่ add-on น้ำตาลเนี่ยก็เก่งแล้ว อันที่
A few moments later.
แล้วกูต้องทำคลิปใหม่ ฮะ กูต้องทำคลิปใหม่ กูต้องเล่นใหม่อีกเกมหนึ่ง กูยังโมลีไม่ได้อีกไอสัตว์
Material material secure. It will be fast, possibly painless. Die, fast, please. It is over.
อย่างไรบ้างครับโอ้ยเฮียไอสัตว์ ลง YouTube ได้ไหมน่าจะลงได้นะ คิดว่า คือโอ้โหตัวเป็นตัวโซนอ่ะผมบอกเลยเพราะว่ามันเดินไล่อาจจะไม่ค่อย work ครับเพราะว่าเราปล่อย skill คือมันแค่ warp ได้ถูกไหม คือเราไม่สามารถยิงใส่ตัว sur ได้อ่ะหรือหรือว่าอาจจะมี add-on ทำให้ ทำได้หรือเปล่าแต่มันยิงใส่ตัว
It will be fast,
sur ไม่ได้ครับ
possibly painless. Die fast, please. It is over.
โซนเก่งอยู่ครับผมว่าแต่ว่ามันก็มีวิธีแก้อยู่ดีมันสามารถ sur มันไปเก็บของใน map มาเพื่อที่จะไอ้นี่ได้ get ปะ
It will be fast, possibly painless. Die fast,
ได้ เร็วได้โปรดตาย
please. It is over.